สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับช่องป้าทัยเจแปนอีกแล้วนะคะ ช่องป้าทัยก็มีทำอาหารใต้บ้าง อาหารญี่ปุ่นบ้าง แล้วก็ทำสวนผักบ้างค่ะ แล้วแต่วัตถุดิบและโอกาสจะอำนวยค่ะ ส่วนวันนี้ป้าทัยก็จะมารีวิวเกี๊ยวซ่าของญี่ปุ่นค่ะ อาหารญี่ปุ่นสำเร็จรูปที่ว่าทำง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็อร่อยด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็มีเกี๊ยวซ่าแล้วก็มีขนมจีบของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็สะดวกมากเลยค่ะ ซื้อมาไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วก็จะมีแฮมเบอร์กหรือว่าแฮมสเต็กของชอบของลูกสาวค่ะ ยี่ห้อนี้ก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ว่าไม่ค่อยมีเวลาและเวลาเรานึกอาหารไม่ออกเนี่ย นึกเมนูไม่ออกอ่ะ เราก็สามารถเอานี่มาทำได้เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ อร่อยไม่แพ้ที่ร้านเลยค่ะ ที่เมืองไทยป้าทัยก็เห็นมีใน Shopee ค่ะ สั่งซื้ออินเทอร์เน็ตได้ค่ะ ราคาก็ตั้งแต่ร้อยบาทถึงสองร้อยกว่าบาทค่ะ ก็พอกินได้ค่ะ ไม่แพงมากค่ะ เดี๋ยวนี้อาหารญี่ปุ่นก็มีขายตามในเน็ตหาซื้อสะดวกแล้วค่ะ วิธีทำก็ทำไม่ยากค่ะ เขาก็เขียนอธิบายไว้ข้างซองแล้วค่ะ อย่างขนมจีบของญี่ปุ่นนี่ก็เอาไปนึ่งหรือว่าเอาไปเวฟก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ กะให้น้ำท่วมแฮมเวลาใส่นะคะ พอน้ำร้อนเดือดเราก็ใส่ตัวแฮมลงไปต้มเลยค่ะ ตอนต้มเราก็ตั้งเวลาไว้สัก สิบสอง นาทีนะคะ พอต้มได้สัก สิบเอ็ด นาทีเราก็ใส่น้ำซอสลงไปต้มอีกหนึ่งนาทีค่ะ พอต้มไปได้สัก ห้า นาทีเราก็พลิกแฮมด้วยค่ะ เพื่อให้ทั้งสองด้านสุกเท่ากันค่ะ แต่จริงๆแล้วก็เขาก็ต้มสุกไว้ทีนึงแล้วค่ะ ในระหว่างที่รอเราก็มาเตรียมที่จะทอดเกี๊ยวซ่าต่อเลยค่ะ ในเกี๊ยวซ่าก็จะมีน้ำจิ้มให้พร้อมค่ะ ตอนเราทอดนี่เราใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ประมาณ สี่สิบ มิลค่ะ แล้วก็ใส่แป้ง เอ่อ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งโกกีก็ได้ค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วคนให้เข้ากันค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใส่นี่เวลาทอดจะทำให้เกี๊ยวซ่ากรอบอร่อยค่ะ เกี๊ยวซ่านี่ทอดเสร็จแล้วจะต้องทานเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทิ้งไว้นานก็จะไม่ค่อยกรอบค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราก็เอาขนมจีบไปเข้าไมโครเวฟเลยค่ะ เอ่อ ใช้ไฟ ห้าร้อย วัตต์ สอง นาทีค่ะ หรือไม่ก็ หกร้อย วัตต์ หนึ่ง นาที สามสิบ วินาทีค่ะ แต่ถ้าไม่มีไมโครเวฟก็ใช้นึ่งเอาได้ค่ะ ส่วนแฮมเราก็ต้มมาได้ สิบเอ็ด นาทีแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ซอสลงไปต้มทั้งถุงเลยค่ะ สะดวกทำไม่นานค่ะ ทุกอย่างก็จะเสร็จในเวลาไล่เลี่ยกันค่ะ อาหารแบบนี้นานๆทำทีก็ได้นะคะ แต่ว่าทำบ่อยเกินก็ไม่ดีนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ในสูตรบอกว่าใส่ช้อนโต๊ะครึ่งแต่ป้าไทยใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวป้าไทยจะใช้น้ำมันงาอีกตอนเสร็จค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟก่อนหรือว่าเบาไฟสุดค่ะ แล้วเอาเกี๊ยวซ่าลงไปเรียงค่ะ ถ้าเราไม่ปิดไฟหรือว่าเบาไฟนี่มันจะทำให้เกี๊ยวซ่าไหม้ก่อนนะคะ เกี๊ยวซ่านี่จะวางแบบไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ส่วนป้าไทยจะชอบวางเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ป้าไทยว่าทอดง่ายดีค่ะ จากนั้นใส่น้ำที่ผสมแป้งไว้เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ ก่อนใส่ก็คนให้แป้งละลายก่อนนะคะ เออ ป้าไทยลืมถ่ายอีกแล้วค่ะ ขอโทษทีค่ะ แล้วปิดฝาเปิดไฟกลางเอาไว้ทอดประมาณ สามถึงสี่ นาทีค่ะ พอครบเวลาก็เปิดฝาทอดไฟกลางต่อประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เพื่อให้น้ำแห้งค่ะ พอน้ำแห้งแป้งข้างใต้เริ่มเป็นสีสวยแล้วก็โรยน้ำมันงารอบๆกระทะนิดนึงค่ะ การที่เราใช้น้ำมันงาเนี่ยจะทำให้เกี๊ยวซ่าหอมแล้วก็ทอดได้สีสวยค่ะ ใช้ตะหลิวแซ่ๆดันๆรอบกระทะค่ะ ขยับเพื่อไม่ให้เกี๊ยวซ่าไหม้ค่ะ และใช้ตะหลิวอะค่ะ ช้อนขึ้นมาดูว่าข้างใต้อะสีสวยแล้วยังค่ะ คอยเขย่ากระทะนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้เกี๊ยวซ่าไหม้แล้วก็ความร้อนกระจายได้ทั่วถึงค่ะ เกี๊ยวซ่าก็เริ่มมีกลิ่นน้ำมันงาหอมโชยขึ้นมาแล้วนะคะเพื่อนๆ เกี๊ยวซ่าได้สีตามที่เราชอบแล้วเราก็เตรียมพลิกเกี๊ยวซ่าค่ะ เราเอาจานขนาดพอดีกระทะค่ะ คว่ำลงไปค่ะ แล้วก็พลิกกระทะกลับมาค่ะ ก็จะได้เกี๊ยวซ่าที่หอมย่างใหม่ๆ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าใส่ถ้วยกันค่ะ น้ำจิ้มก็มีมาอยู่แล้วนะคะ ป้าไทยเติมแค่ยูสึโคโชค่ะ ยูสึโคโชก็เป็นผลยูสึผิวผลยูสึค่ะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ จะเติมน้ำมันงาก็ได้นะคะ ส่วนแฮมเมื่อกี้เราก็ราดซอสเดมิกุราสึลงไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าซอสเดมิกุราสึค่ะ เมนูอาหารจานเร่งด่วนอร่อยไม่แพ้ทางร้านของป้าไทยก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ป้าไทยเห็นใน Shopee ในเน็ตมีขายนะคะ พวกอาหารแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าไทยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำเสร็จร้อนๆกินเลยนี่จะกรอบอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวป้าไทยชิมให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราใส่แป้งลงไปด้วยเนี่ยกรอบอร่อยดีค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ